อุ้ยเดี๋ยวดูเลยนี่วะ อุ้ย อุ้ยแต่มันดัมมี่นี่วะ เอาไอ้กระบองเหล็กจะมาสู้แทนกูใช่ไหม มาเลยมา มาบล็อกก่อนสัตว์ไม่กลัวหรอก เออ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 เอาบล็อกทำไมน้องเอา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  เอา เอาเอาเอาเข้าไปเอา เอาตอนนี้นะครับเอาตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวโอ๊ยสุดเลยเชี่ย นี่นะครับเนี่ยนะครับก็จะต่อกันนะครับ นี่นะครับก็จะต่อยนะครับต่อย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  ต่อยไม่โดนนะครับบล็อกตอนนี้บล็อกมันจะแตกนะครับตอนนี้มันก็จะบล็อก นี่ก็จะแบบนะครับโอ้ยโดนฉกโอ้ยสัตว์กูเจ็บไปด้วยมันพอกันดีกระบอกเหล็กหัว จัดการตัวนี้โอ้โหเบ้งมิกะลี เออเออเอาเอาเอาบล็อกจะแตกไหมเนี่ยโอ้ยสัตว์โดนโคตู้ อุ้ยอุ้ย เจ็บวะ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 แม่งเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยต่อยแม่ง ต่อยมันต่อยมันต่อยมัน ต่อยมันต่อสักต่อยมันต่อยมันต่อยมัน เออเออเออนี่นี่บล็อกมันแตกแน่ บล็อกแตก จัดการมันต่อจัดการมันต่อจัดการมันจัดการมันจัดการมัน อืมตายแน่มึงตายแน่กระบองนี่มึงตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่ตายแน่ตายแน่ ตูม ตูมเลยไปตูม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  นี่ก็นะครับก็จะระเบิดเวลานะครับ อันนี้ก็เราก็จะต่อนะครับนี่ครับก็ต่อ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 ยต่อยต่อยมึงตายแน่มึงตายแน่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ยโดนขอตู้สัตว์ช่วยกูทีโอ้ยจะต่อยกูนอนเดี๋ยวกูจะไปแล้วเดี๋ยวพอก่อน เจอกูแน่สัตว์เจอกูแน่มึงเจอกูเจอกูเจอกูสัตว์เจอกู นี่นี่มึงเจอกู ตูมมึงเจอกูแน่ตุ๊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  เจอกู ตูม